คนวันอาทิตย์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่ามีเซนส์คลิปดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์ค่ะท่านใดอยากสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์สามารถกดที่ปุ่มของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์นี้ส่งของขวัญมาได้นะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยจะมีเซนส์มีของเก่าติดตัวมานะคะบ้างก็เป็นในเรื่องของการปฏิบัตินะคะการปฏิบัติ การฝึกนะคะทำให้คุณสามารถที่จะหยั่งรู้ได้นะคะก็อาจจะมีในหลายมิตินะคะหลากหลายแบบนะตามสายของครูบาอาจารย์นะคะถ้าสนใจในเรื่องของการเป็นหมอดูการทำนายการเรียนโหราศาสตร์เรียนไพ่เรียนได้นะคะแต่ต้องมีจรรยาบรรณด้วยไม่ใช่เรียนไปแล้วคือเราก็ไปทายโดยที่เขาเรียกว่าในเชิงเป็นสัมมาอาชีพโอเคแต่ถ้าไปในเชิงพาณิชย์นะโดยการที่ว่าผิดจรรยาบรรณแบบนี้นะคะระวังครูบาอาจารย์นะคะเรา อย่าประเมินในเรื่องของแรงครูต่ำเกินไปนะคะแรงครูมีจริงนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ อีกแบบหนึ่งคนวันอาทิตย์นะคะเสพติดนะคะในเรื่องของการดูดวงบางท่านเนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามก็จะดูดวงตลอดนะคะแบบเนี้ยถือว่างมงายอาจารย์ไม่แนะนำนะคะดูได้จริงๆอ่ะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาซ้ำๆดูทุกอาทิตย์เลยแบบเนี้ยอาจารย์ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกสบายใจมีกำลังใจอันนี้ก็ใช่ค่ะแต่ว่าดูจนไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เองนะคะแบบนี้ไม่ดีแน่นอนต่อตัวคุณเองนะ คนวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ตักบาตรนานแล้วอาจารย์แนะนำว่าให้ช่วงนี้ตักบาตรนิดนึงนะคะก็ตักบาตรในวันอาทิตย์ละค่ะนะคะเป็นวันเกิดของคุณนะคะแล้วแต่เลยนะคะเป็นอาหารชุดหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำขวดหนึ่งก็ได้นะทำมากทำน้อยขอให้ทำนะคะสะสมบุญเป็นทานบารมีนะคะหรือว่าเวลาที่เราเห็นใครที่เขาทำบุญนะคะก็ให้ ร่วมโมทนาบุญก็ได้นะคะก็เราก็มีส่วนได้เหมือนกันแต่ต้องมาจากใจจริงๆนะไม่ใช่เห็นแล้วก็อุ้ยหมั่นไส้คนนี้ทำบุญเอาหน้าแบบนี้ไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะต้องเจอในช่วงนี้มันจะเป็นในเรื่องของแบบการขัดผลประโยชน์มีการแข่งแย่งชิงดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ ขวางขัดแข้งขัดขานะอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองในที่ทำงานนะคะในองค์กรของคุณมีการแย่งโอกาสกัน มีปัญหาบั่นทอนในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะแล้วก็ความขัดแย้งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะทีนี้มันต้องอาศัยของการรวมตัวกันของคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน มีความสามัคคีนะคะเช่นในเรื่องงานแบบนี้อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้องแต่มันไม่มีใครพูดนะคะจริงๆต้อง มีการร่วมมือร่วมใจสามัคคีที่จะแก้ไขปัญหานะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเพศทางเลือกด้วยนะคะ จริงๆอะถือว่าไพ่ใบเนี้ยเราอาจจะเห็นข่าวในช่วงปีก่อนเนาะ ที่ แถวๆนานานะคะที่มีการรวมตัวกันเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการ จลาจล จังหวะที่เป็นชุลมุน ด้วยนะคนวันอาทิตย์ระวังอย่าไปสถานที่ที่มีกลุ่มคนมากๆระวังในเรื่องของลูกหลงด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่างเช่นแผ่นดินไหวแบบเนี้ยค่ะก็หลีกเลี่ยงไปได้นะคะแต่อาจจะเหมือนกับไปเท่าที่จำเป็นนะคะไม่ใช้เวลาอยู่นานนะ ขอให้ทุกอย่างมันสงบก่อนนะคะหรือไปในการจัดงานใหญ่ๆที่มีคนแบบแย่งกันขึ้นรถไฟใต้ดินรถไฟฟ้าอะไรที่มันมีปัจจัยเสี่ยงเยอะๆไปที่ไหนก็ให้ดูบันไดหนีไฟทางออกให้ดีนะคะ อีกเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ ไม่ใช้คนเยอะนะอาจจะมีการลดคนอาจจะมีการลดคนอาจจะมีการประเมินในเรื่องธุรกิจองค์กรของคุณว่าอยากจะใช้เครื่องจักรแทนเครื่องทุ่นแรงอะไรแบบนี้ค่ะจะมีเกณฑ์นะคะหรือว่าปัญหาการลดคนงานอะไรแบบนี้เนาะ เรื่องของสุขภาพอีกเรื่องนึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับฝุ่นละอองต่างๆที่มาจากทางอากาศโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจตรงนี้อยากให้คนวันอาทิตย์ระวังด้วยค่ะ